ความรู้สู้โควิด สิบเก้า ตอนมือสะอาดปราศจากโควิด สิบเก้า
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่หมอศูนย์สิบจากศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานี จะมาให้ความรู้เรื่อง เจ็ด วิธีล้างมือให้สะอาด ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า น้องๆครับ ชูมือขึ้นมาครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า มือของเรามีหน้าที่อะไร
เอาไว้จับสิ่งของครับ
ใช่แล้วครับ มือของเรามีหน้าที่เอาไว้หยิบจับสิ่งของต่างๆและที่สำคัญเอาไว้ทักทายกันด้วย แต่น้องๆรู้ไหมครับ ว่ามือที่เราใช้จับสิ่งของต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดี เชื้อโรคก็สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับ
ยุย น่ากลัวจัง
<laughs> วันนี้พี่หมอศูนย์สิบจะพาน้องมารู้จักวิธีการล้างมือให้สะอาดด้วย เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆครับ น้องๆทำตามพี่หมอศูนย์สิบนะครับ ไปกันเลย หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ เริ่มต้นการล้างมือง่ายๆ ด้วยการถูสบู่ขึ้นมาเล็กน้อย พอขึ้นฟอง ก่อนนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน และถูให้ทั่วจนรู้สึกสะอาดครับ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ ปาดฟองสบู่มาที่หลังมือ แล้วล้างมือต่อโดยการใช้ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วให้สะอาด จากนั้นสลับข้าง วิธีนี้จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคบริเวณหลังมือที่เรามักลืมกันไปครับ สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว พลิกมือกลับมาประกบกัน ก่อนจะล้างมือให้สะอาดด้วยการถูซอกนิ้วด้วยสบู่ให้สะอาดหมดจดครับ สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว กำกำปั้นข้างหนึ่งขึ้นล้างมือต่อ โดยใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งขัดบริเวณหลังนิ้ว สลับข้างทำแบบเดียวกันจนรู้สึกว่ามือสะอาดครับ ห้า ถูนิ้วหัวแม่โป้ง กางนิ้วหัวแม่โป้งก่อนใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบ แล้วหมุนวนด้วยฟองสบู่เป็นวงกลม ทำให้สะอาดทั้งสองด้านครับ หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว แบมือข้างหนึ่ง แล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้าง ขัดฟองสบู่ตามแนวขวางจนทั่ว แล้วสลับข้างทำวิธีเดียวกันครับ เจ็ด ถูรอบข้อมือ กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง แล้วถูวนไปรอบๆ จากนั้นเปลี่ยนข้าง ทำเช่นเดียวกัน วิธีนี้จะช่วยให้ข้อมือสะอาดครับ ง่ายไหมล่ะครับ สำหรับ เจ็ด ขั้นตอนการล้างมือให้สะอาด และที่สำคัญต้องล้างไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ วินาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ตัวเราได้ดียิ่งขึ้นครับ
ผมล้างมือสะอาดแล้วครับพี่หมอ แบบนี้ผมก็กินขนมได้แล้วใช่ไหมครับ อิอิ
ครับ ตอนต่อไปพี่หมอจะมาแนะนำความรู้สู้โควิดอีก อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้พี่หมอลาไปแล้ว สวัสดีครับ